เล่นการเมืองต้องเล่นให้เนียนกว่านี้ ถ้าเป็นทรัพย์ส่วนตัวผมไม่ว่าหรอกครับท่านจะยัดอะไรใส่ทองคำใส่ในนี้ไปแจกชาวบ้าน ซึ่งผมก็ต้องดีใจครับ แต่นี่ไม่ใช่เนี่ยครับมันของหลวง แต่ถ้าไปใช้เป็นของตนเองแล้วมันเข้าข่ายยักยอกหลอกลวงผู้อื่นให้เข้าใจผิดในสาระสำคัญของทรัพย์นั้น มันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยห้าสิบสอง แต่ในกรณีอีกเดียวกันก็หมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ผมจะมอบหลักฐานดังกล่าวนี้ผมไม่ถามอีกจะมอบให้ท่านประธาน แต่มอบต่อให้ท่านนายกไปดำเนินการทาง กฎหมายต่อไปรวมทั้งทางวินัยด้วยผมกราบเรียนฝากท่านประธานเพียงเท่านี้
ครับ จะให้ตอบไหม ครับไม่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 เอาตอบเชิญ
ถุงเรื่องขอกราบเรียนท่านประธานสภาค่ะแล้วก็กับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเรื่องของถุงที่ท่านพูดถึงเนี่ยนะคะท่านรัฐมนตรีท่านก็บอกว่า ท่านได้มีส่งมอบผ่านไปทางช่องสามห้าเจ็ดนะคะในการที่จะนำถุง ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยไปมอบกับทีวีนะคะสามห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องกลับเรียนว่าท่าน รัฐมนตรีแล้วก็ทางพรรคอันนี้ขออนุญาตนะคะคือทางพรรคเนี่ยมีศูนย์ประสานงานช่วยเหลืออยู่นะคะในส่วนนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอาข้าวไปแจกแล้วก็ไปหาเสียงนะคะมันคนละเรื่องนะคะอันนี้ต้องขอกราบเรียนว่าเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะค่ะต้องกราบขอบพระคุณค่ะท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านประยุทธ์ที่กรุณาให้ความสำคัญดิฉันก็ในส่วนที่
ครับ ครับ
กฎหมายก็คงจะอย่างที่ท่านว่านะคะคือถ้าท่านคิดว่ามันไม่ถูกต้องก็สามารถไปกล่าวโทษร้องทุกข์ได้นะคะแต่ดิฉันคงไม่ไม่ไม่อาจไปเปรียบเทียบถึงถึงการเป็นนักกฎหมายของท่านกับตัวเองต้องขอกราบประทานโทษด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับจบกระทู้ถามที่หนึ่งและที่สองแล้วนะครับต่อไป เป็นกระทู้ถามที่สาม อ๋อเชิญท่านนายกครับ
ท่านที่เคารพกระผมนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ต่อประเด็นที่ท่านสมาชิกได้ตั้งกระทู้ถามแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ตอบไปนะครับ อยากจะกราบเรียนว่า ขอให้มีการ ทำ เรื่องร้องเรียนนะครับโดย บรรยายข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเพราะว่า มีการพูดถึงเรื่องนี้ใน มากกว่าหนึ่งพื้นที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทำมาและผมก็จะได้ดำเนินการส่งให้หน่วยงานที่มีความรับผิดชอบในการตรวจสอบเรื่องนี้โดยตรง ขอกราบเรียนว่าในส่วนของปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับ การช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมเนี่ยครับขณะนี้ผมได้สั่งการให้ปปท.อีกทางหนึ่งนะครับได้ดูแลเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะดูครอบคลุมถึงประเด็นอื่นๆด้วย พร้อมๆกันไปนั้นนะครับผมก็จะขอให้ทางศูนย์ที่ดูแลประสานงานเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยได้กำหนดแนวทางไปให้พื้นที่ ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือต่างๆไม่ให้เกิดการกระทำที่ ผิดกฎหมายไม่เหมาะสมหรือเป็นการเอารัดเอาเปรียบกันทางการเมืองครับ
ก็จบหนึ่งสองแล้วนะครับ